ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก ฟาร์มโคนมต้นแบบแห่งแรกของประเทศไทย นับเป็นดินแดนที่เป็นจุดกำเนิดของอาชีพพระราชทานการเลี้ยงโคนม ที่เชื่อมโยงวิถีชีวิตของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมมากว่า 50 ปี ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก ถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี เพราะด้วยความสวยงามทางธรรมชาติ สายน้ำ ขุนเขา และทุ่งหญ้า ทำให้แหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้มีความสวยงามทางธรรมชาติ และเป็นแหล่งโอโซนติดอันดับโลก ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้เข้ามาสัมผัส และเรียนรู้ประสบการณ์นอกห้องเรียนแล้ว ยังได้ทำกิจกรรมวันสบายๆ พร้อมกับครอบครัว ใกล้ชิดธรรมชาติ ไร้สิ่งปรุงแต่ง และยังได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย ที่ฟาร์มโคนมแห่งนี้ พร้อมที่จะนำพานักท่องเที่ยว ร่วมย้อนรอยประวัติศาสตร์ของต้นกำเนิดโคนมอาชีพพระราชทานค่ะ จุดเริ่มต้นที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสและเรียนรู้ประวัติศาสตร์ถึงเรื่องราวความเป็นมาของฟาร์มโคนมแห่งนี้ ว่ามีต้นกำเนิดเป็นมาอย่างไร สามารถหาคำตอบได้ที่พิพิธภัณฑ์สองกษัตริย์ไทยเดนมาร์ก และการชมวิดีทัศน์ความเป็นมาของฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กค่ะ ซึ่งหลังจากได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของประเทศไทยกันไปแล้ว นักท่องเที่ยวยังได้เยี่ยมชมฟาร์มโคนมสาธิต โดยการนั่งรถพ่วงชมทุ่งหญ้ากับฝูงโคนม ที่ยืนแทะเล็มหญ้าอย่างเพลิดเพลิน ก่อนจะพาไปชมการสาธิตรีดนมโค หรือถ้าต้องการจะลงมือรีดนมโคด้วยตนเอง ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ และที่จะสร้างความน่ารักประทับใจให้กับเหล่านักท่องเที่ยวได้ไม่น้อย ก็เห็นจะเป็นเจ้าลูกโคตัวน้อยๆ ที่เราสามารถป้อนนมให้ได้กับมือเลยค่ะ นอกจากจะได้มีโอกาสใกล้ชิดธรรมชาติและฝูงโคนม และกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นกันแล้ว อีกอย่างที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดนั่นก็คือ การชมการบ่วงบาศโค และการบังคับโค ที่สร้างสีสันความสนุกสนานเร้าใจให้กับนักท่องเที่ยวได้อย่างมากเลยค่ะ และใครที่ชื่นชอบการดูนก และการศึกษาทางธรณีวิทยาและหินฟอสซิล ก็สามารถทำกิจกรรมกันได้ที่ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กแห่งนี้เช่นกันค่ะ เพลิดเพลินกับเหล่าฝูงโคน้อยใหญ่ไปแล้ว มาลองเปลี่ยนบรรยากาศโดยการขับรถ ATV บนสนามวิบากบนภูเขาและรอบๆฟาร์ม ที่จะพานักซิ่ง และผู้ที่ชื่นชอบความตื่นเต้นท้าทาย ให้ได้สนุกและเพลิดเพลินกันในอีกแบบไลฟ์สไตล์หนึ่ง ปิดท้ายก่อนกลับบ้านกับกิจกรรมสนุกๆ บนเส้นทางการท่องเที่ยวฟาร์มโคนมแห่งนี้ที่ไม่ควรพลาด นั่นก็คือการทำปุ๋ยอินทรีย์จากนมสดค่ะ ซึ่งการสาธิตการทำปุ๋ยนมสดของฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนั้น จะเปิดสอนและสาธิตให้แก่นักท่องเที่ยวในทุกๆวัน โดยวิธีการที่เราได้เรียนรู้ ก็สามารถนำกลับไปใช้ทำที่บ้านได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ
ในอสค.ของเรามีการส่งเสริมให้สมาชิกประกอบอาชีพการเลี้ยงโคนม ก็จะมีผลิตภัณฑ์นม มีน้ำนมดิบที่มันเสื่อมคุณภาพ ไม่สามารถที่จะส่งโรงงานได้ หรือถ้าส่งแล้วเนี่ยโรงงานรีเจ็คหรือปฏิเสธการรับซื้อนะครับ เราก็มีข้อแนะนำมีการนำเสนอให้สมาชิกเนี่ย นำน้ำนมดิบที่มันเสื่อมคุณภาพนะครับ มา ทำเป็นปุ๋ยนมนะครับเขาเรียกว่าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ เพราะว่าน้ำนมดิบเนี่ยเมื่อเกษตรกรรีดแล้วนะครับ จะมาส่งให้กับสหกรณ์ในราคาที่ 17-18 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดน้ำนมดิบตรงนั้น ไม่สามารถส่งได้นะครับทำให้สมาชิกเนี่ยสูญเสียรายได้ไปนะครับ เราก็แนะนำให้สมาชิกเนี่ย เอาปุ๋ยนะฮะเอานมนะครับมาทำเป็นปุ๋ยนะครับ ซึ่งหลังจากที่เป็นปุ๋ยแล้วนะครับ ราคาจะอยู่ที่ลิตรละ 50 บาทนะครับ 50 ถ้าสนใจก็แวะมาที่สำนักท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย อยู่ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับ
กว่า 50 ปีที่ผ่านมา สิ่งต่างๆ ที่ถูกสร้างสรรค์ให้ก่อเกิดบนดินแดนแห่งนี้ ก่อนที่จะผันผ่านกระบวนการสรรสร้างเป็นผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์ก1กล่องนั้น ทรงคุณค่าเพียงใด คุณเองก็สามารถสัมผัสและเรียนรู้ได้ด้วยตนเองที่ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กแห่งนี้ค่ะ
ในส่วนขององค์การส่งเสริมกิจการโคนมเนี่ยนะครับไม่ได้มุ่งเน้นถึงกำไรแล้วก็เรียกเก็บค่าใช้จ่ายสูง แต่มุ่งเน้นให้ประชาชนคนไทยและนักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้ได้เข้าใจถึงอาชีพการเลี้ยงโคนม และกระบวนการผลิตของอสค.ที่รับซื้อนมดิบจากเกษตรกรไทยเพื่อผลิตผลิตภัณฑ์นม ต่างๆให้กับประชาชนไทย และคาดว่าจะนำส่ง ประเทศ รอบๆประเทศไทยเนี่ยนะครับต้องการเพียงให้คนไทยรู้จักเข้าใจในอาชีพและผลิตภัณฑ์นมของประเทศไทย ส่วนของผู้สัญจรผ่านบนถนนมิตรภาพเนี่ยนะครับขอเชิญแวะที่ฝ่ายท่องเที่ยวเชิงเกษตร ได้เข้าชมการเลี้ยงโคนม ได้เข้าชมสถานีต่างๆของอสค.ซึ่งเราไม่ได้คิดค่าบริการสูงนัก ก็ มีสิ่งต่างๆที่ ท่านอาจจะเห็นว่าเป็นตำนาน เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับทุกท่านนะครับ ขอเชิญครับผม
สนับสนุนโดย องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์